ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้เมย์มีความฟินฉบับติ่ง อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า มาฝากทุกคนกันนะคะ ความฟินฉบับติ่ง อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า ก็คือ ขยี้โมเมนต์หยิ่นวอร์ หลังจากที่ห่างหายไปนานค่ะ ให้พวกเราคิดถึง วันนี้ต้องมาขยี้กันค่ะค่ะ และคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพราะความบันเทิง ความชอบ ความจิ้น ความฟินส่วนตัวเท่านั้น ไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ หลังจากที่ทั้งคู่ค่ะห่างหายไปหลายวันเลย ก็หนีเราไปเที่ยวทะเลนะคะ ก็ไปงานวันเกิดของพี่อั๋นนั่นเองอะค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ก็ทะเลมันสวยมากเลยอะค่ะ กับเสื้อขาวๆบางๆแบบนี้ ถ้าเปียกน้ำแล้วก็จะเป็นแบบนี้จริงไหมคะเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่แบบว่าโดนใจจริงๆอะค่ะ โอ้ย ถ้าจะไม่พูดถึงก็เป็นไปไม่ได้จริงไหมคะ พี่วอของเราเล่นโชว์ขนาดนี้ โอ้ย คนที่อยู่บนเรือก็คงจะหัวใจจะวายอะค่ะ อยากจะเอาเสื้อมาคลุมให้เลยใช่ไหมคะเนี่ย หรือไม่งั้นก็จับเข้าห้องไปเลยหรือเปล่าคะ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากกลับจากทะเลแล้วนะคะ พี่วอของเราอะค่ะ แอบไปเล่นน้องแมวของใครกันนะคะ แหม นี่ล่ะค่ะ เพื่อนพี่วอของเรานะคะ ยังต้องแท็กขอหยิ่นด้วยอะค่ะ มันคือยังไงกันคะเนี่ย
และร้ายแรงที่สุด พนักงานคนที่อยู่ใกล้กับเตาในตอนนั้น อยู่ในสภาพที่น่าเวทนาอย่างยิ่ง
แอบหนีไปเที่ยวห้องเพื่อนแบบนี้
และในที่สุด
แล้วไม่ทราบว่าคุณพี่วอเขาบอกแฟนคลับเขาหรือยังอะคะ อุ๊ยอุ๊ย นั่นไงคะ แสดงว่ายังไม่บอกแน่เลยใช่ไหมคะ แหม เพื่อนพี่วอถึงได้กับแท็กมาหาหยิ่นเลยอะค่ะ มีการแท็กขอหยิ่นด้วยค่ะ ยืมตัวหน่อยนะน้อง โอ้ย พี่วอก็แสดงว่าไม่บอกแฟนนะสิคะที่มาเนี่ยค่ะ แล้วนี่อีกหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ย เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ทำไมหยิ่นของเราอะค่ะ ไปไหว้พระทำบุญเสริมดวงรอบนี้ไม่ได้บอกพี่วอเหรอคะ
โอ้โห เฮ้ยผู้ชายกางร่มให้เลยเหรอแม่
ถึงกับต้อง
อ่าไม่ได้นะคะลูก
อืม
ยังไง
ให้คุณพี่เขามาขออะค่
ขอยืมขอยืมคนนั้นนิดนึง
เอ้ยยืม
ะ
มาให้คน
ใคร
ยืมน้องคนนั้นนิดนึงอ่ะ
โอเคเอ้ย
น้องวอแหวนอ่ะ อุ้ย
หยิ่นของเราก็
โอ้โห
อมยิ้มไปสิคะแหม
เฮ้ยผู้ชายกางร่มให้เลยเหรอแม่
เขินนะส
อ่าไม่ได้นะคะลูก
ิ
ยังไง
ขอยืม ขอยืมคนนั้นนิดนึง
เอ้ยยืมใคร
มาให้คน ยืมน้องคนนั้นนิดนึงอ่ะ
โอเคเอ้ย
น้องวอแหวนอ่ะ อุ้ย
วันหลังนะคะ ไปไหนหรือว่าแยกกันอยู่อะคะ
โอ้
ช่วยบอกกันหน่อยนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องมาขอยืมตัวกันแบบนี้ค่ะ แห ก็เขาเห็นติดกันตลอดเวลานะคะ แต่พอแยกกันทีไรต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งมาขอค่ะ มันคือยังไงคะเนี่ย ขอตัวคุณพี่หรือขอตัวคุณน้อง โอ้ย เป็นตะเขินค่ะเพื่อนๆ แหม ยิ่งเห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งเขินไปใหญ่ละค่ะ ตักไปเนี้ยมันน่าจะอุ่นน่าดูเลยใช่ไหมคะ โหย อิจฉาค่ะ นอนหนุนตักกันแบบนี้ มัน feel แฟนชัดๆ มันแฟนกันแบบว่าไม่รู้จะบรรยายยังไงคะ ยิ่งเห็นฉากนี้นะคะ ก็ยิ่งคิดไม่ได้แล้วอะค่ะ คิดดีไม่ได้อะค่ะ ดูสิคะ อันนี้เขาจะง้อกันหรือว่ายังไงเอ่ย โอ้ย สุดยอดจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ารักที่สุดอะค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ยังมีต่ออีกค่ะ และคราวนี้นะคะ พี่วอของเรานะคะ กลายเป็นคนที่ถูกยั่วบ้างแล้วล่ะค่ะ แหม ก็พี่โก้ของเราอะค่ะ นี่อะค่ะ พี่วอหรือเปล่าคะที่ท้าค่ะ ท้าพี่โก้ให้ลงรูปอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ไปทำงานแต่ได้รูปคู่ๆแบบนี้ โอ้โห นี่ไงคะ พี่โก้ลงแล้วอะค่ะ แสดงว่าพี่วอของเราอะค่ะ ไปท้าพี่โก้ให้ลงแน่เลยอะ ก็ลงแล้วไงอะ เม้นน่ะ พี่โก้ยังเม้นกลับอีกอะค่ะ เป็นไงล่ะ แถมพี่อ่านของเรายังมาเสริมทัพอีกค่ะ เหมาะสม หยิ่นของเราบอกว่ารัก แอพี่โก้ถามรักใครเอาดีๆ แหม ไม่ล้อนะ ไม่ล้อคือยังไงอะ จะรักใครล่ะ จะรักพี่โก้หรือว่ารักพี่วอกันนะ งานนี้ก็มีขิงกันไปขิงกันมาละค่ะ เฮ้ย ยิ่งดูก็ยิ่งเขินค่ะเพื่อนๆ แหม
ขอยืมขอยืมคนนั้นนิดนึง
เอ้ยยืมใคร
มาให้คน ยืมน้องคนนั้นนิดนึงอ่ะ
โอเคเอ้ย
น้องวอแหวนอ่ะ อุ้ย
ล่องแพมาไกล แถมน้ำยังใส น่ากอด
ค่ะเพื่อนๆก็เห็นคลิปนี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะเอามาให้ดูกันอีกรอบนึงอะค่ะ
มันน่าโดนเลยนะกอดละ ถ้างั้น ก็กอดเลยปะไล
เขาว่าค่ะ ก็รักกันไปรักกันมาอยู่นานแล้วอะเนาะ จริงไหมล่ะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้นะคะที่หายหน้ากันไปหลายวัน เขาทั้งคู่ก็ถ่ายซีรีส์กันอยู่นั่นเองค่ะ เราก็จะใกล้ได้ดูแล้วนะคะเพื่อนๆ รอกันอีกนิดนึงนะคะ แล้วถ้ามีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวเมย์จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะต้องขอตัวลาละค่ะ ไม่ไหวละค่ะ หยิ่นของเราขิงใหญ่ค่ะ